การนี้อันฟูงข้าห้องเฮียงมาบังพร้อมมาแล้วย่อมาด้วยหมู่ดวงบุพาสวงสักการบาทนี้สีโน วาวาย
วัดป่าปากโดม พญาทะนะมูลนาคราช พญานาคผู้เป็นใหญ่แห่งลุ่มแม่น้ำมูล พญานาคผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตาบุญญาบารมี และทรัพย์สมบัติที่มากล้นแห่งวัดป่าปากโดม
นี่สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดปากโดมนะครับ นี่เราจะพามามูกับเจ้าแม่ เจ้าแม่ฟุกกี้ ก่อนอื่นเราต้องไป เนี่ยฝั่งนี้เป็น วัดนะครับ เป็นองค์พญานาคเดี๋ยวเรา ก่อนอื่นเราไปซื้อของไหว้กันก่อนไป เราต้องมีชุดไหว้นะครับ นี่ฝั่งนี้จะเป็น ขายชุดไหว้ ชุดเล็กชุดใหญ่ แล้วแต่เราชอบเลยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศบรรยากาศภายในวัดนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูชุดไหว้นะครับ ไปกัน เออ นี่อันนี้เป็นที่
เอาเขาเราคือบ่อยู่
ไหว้
ร้านดอกไม้แม่หนู
ชุดไหว้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือก เดี๋ยวเจ้าแม่ฟุกกี้จะพาไปไหว้ไปร้านไหนกัน
เราไปซื้อร้านไหนวันนั้น
ไปซื้อร้านไหน
จำ
ไม่มี
ไม่อยู่อ่ะ
นี่ฝั่งนี้ เราเราจะไปร้านไหนกัน
กดดัน
ใช่ นี่มีแม่เรียก
อะไรซื้อร้านไหนตอนแรกตอนแรกอันไหน ตอนแรกน่าจะร้านของฝากกันเออแกไม่อยู่แล้วร้านเก่าไปละ
แล้วแต่
ร้านเดิมก็ได้
นี่ไง มีร้าน หลากหลายเลย
ใหม่มีนะคะ สอบถามดูก่อนได้เลยค่ะ ถ้าเป็นเสริมดวงนี่กะ
นี่อันนี้เป็นชุดไหว้นะค
ร้อยยี่สิบบาทน้ำกันได้เด้อ
เอาเป็น
ะ
เอาเป็นชุดดอกไม้เนาะ
ชุดไหว้ ค่ะ
นี่มีชุดไหว้ชุดเสริมด้วย
เอาไปเลยเนาะ เอาสามชุดเลยค่ะ
จ้า
สามชุดหมายความว่า
ชุดหนึ่ง
คนละชุด
ชุดหนึ่งก็หกสิบบาท
สามชุด
เอาสองชุดเหรอ
โอ้
อยู่ชุดหนึ่ง
อันนี้เอาอีกชุดหนึ่งพอครับ เป็นสองชุด
จ้า
สองชุด
นี่ก็จะมีไหว้พระ กับไหว้
ไหว้พระหน้าปกพระประธาน
อ๋อดอกบัวใช่ไหมครับ
อันนี้จะเป็นการงานการเงิน โชคลาภ
จะโอนจ่ายนะ
ไม่ อันนี้ของเราต่างหากอันนี้ชุดหนึ่ง
จ้า รับอีกว่า
อาจารย์ชุด ไม่มีเงินสด
อยู่ในตู้ไป
มี
ชุดหนึ่งถูกอีกชุดหนึ่งขอบคุณค่ะ
อืม อืมอันนี้ดอกบัวไหว้พระแล้วก็ดอกดาวเรือง
ถูกถูกยี่ใบก็ถูก
หยิบยัง
สิ่งที่ขาดไม่ได้
เอ๊ะไหนมาโชว์หน่อยมีอะไรบ้าง อันนี้นะครับเป็นชุดไหว้นะครับก็จะมี มีอะไรบ้าง
มีดอกบัวไว้ไหว้พระแล้วก็ดอกดาวเรือง
มีดอกบัวไว้ไหว้พระ นี่แล้วก็ดอกดาวเรืองไหว้พญานาคนะครับ
ไว้ไหว้พญานาค
นี่เดี๋ยวเราพา ไปไหว้พระกันก่อน นี่นะครับเป็นอันนี้เป็นบริเวณวัดปากโดมนะก็ก็จะมีองค์พญานาคแล้วก็องค์พระนะครับ เป็นองค์พญาทะนะมูลนาคราชนะครับวังนาคิน จุดแรกเราต้องไปไหว้พระกันก่อนนะครับ อันนี้เราจะมาไหว้พระก่อนนะครับ เราต้องไหว้พระก่อนแล้วก็ไหว้องค์พญานาคกันนะครับ
อ๋อมองคน
นี่นะครับการไหว้พระเราต้องเอา ธูปสามดอกนะครับก็ดอกไม้ นี่เราไหว้จุดแรกเสร็จแล้วนะครับเราจะไปไหว้พระ จุดที่สองนะครับเป็นพระนาคปรก อยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนี้จะเป็นองค์พระนาคปกนะครับเป็นพระพุทธรูปแล้วก็มีนาคปก เป็นองค์พระนาคปกนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีองค์ พระแก้วมรกตนะครับเราเข้าไปดูได้ไหม นี่เป็นองค์พระแก้วมรกตนะครับด้านหลัง เป็นองค์พระแก้วมรกตปางต่างๆนะครับเป็นเหมือนอยู่ในถ้ำเลยนะครับทุกคน นี่ตรงนี้ก็เป็นองค์นาคปก แล้วก็มี รูปหลวงปู่ เสร็จแล้วเราไปจุดที่สามนะครับเป็นจุด ไหว้องค์พญานาคนะครับจะเป็นจุดนี้ จุดตรงกลางเลย ด้านข้างสองข้างจะเป็นองค์พระนะครับทางซ้ายทางขวาแล้วก็ตรงกลางเป็น องค์พญานาคนะครับ นี่นะครับ เป็นองค์ปู่พญานาคนะครับ องค์ปู่ทะนะมูลนาคราชนะครับ องค์ปู่สีดำนะครับ
คอมันอันใหญ่แข็งแรงปานนั้น นั่นเดี๋ยวมาเริ่มมาแล้ว เนแค่เนแห้งๆเลย
ดังแล้ว
นี่ภายในบริเวณก็จะมีองค์พญาครุฑนะครับ แล้วก็องค์ ราหูเขาบอกว่าถ้าจะ
ของกิน
ไหว้ขอเงินให้ไหว้กับองค์พญาครุฑนะครับ อืม
เม็ดทานตะวันกี่ตัว
เราพาไปลอดองค์พญานาคนะครับ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาข้างล่างกัน มันก็จะเป็นทาง ลง ทางของพญานาคนะครับ นี่เดี๋ยวเราพา ไปลงถ้ำ
มีจระเข้ด้วย
มีกบนี่ไงมีกบด้วย
นี่จระเข้
ไหนอ๋อจระเข้น้อยมีปลาปลาคอ เดี๋ยวเราพา
มี อะไรนะ
เดี๋ยวพา ลงไปในถ้ำนะครับ นี่เป็นถ้ำทางลง ถ้ำพญานาคนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นขององค์พญานาค
ไม่ได้เด็กกบของแฉอยู่
เออกบจริงนี่
เอานี่ดิโอ้ตัวใหญ่แท้
ตัวใหญ่จัง สามแสนเลย
กบแล้วกบดิ
ไหน ไหนกบนี่ทุกคนมีกบเอามาปล่อยเลย
จริงทั้งสามตัวเลย เอาผู้หลาย
ตั้งหลายตัวสามตัวไง
พูดอ่ะ พูดอ่ะเต็มเลยนู่นอ่ะ
นี่มีน้องกบด้วย
อืมให้อยู่ข้างนอกเลยไปออมเลย
อ้ำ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 
อุ้ย
เพื่อนเล่น
เก็บเอาไปทานค่ะ
กบนะครับมีกบมีน้องกบด้วย
สวัสดี
เขาน่าจะเอามาปล่อยนะ
อุ้ยแต่ตัวใหญ่
เออตัวใหญ่
มันลื่นนะ
แต่มันมันตื่นหอมนะ
แต่อย่างอยู่ด้วยค่ะมันโดดมัน
เดี๋ยวเราพาลงไปดูทางลงถ้ำพญานาคนะครับนี่ อันนี้เป็นทางลงเป็นถ้ำลงมานะครับ
ก็ตื่นคนหอม
นี่ น้ำขึ้นมาถึงตรงนี้แล้ว นี่ก็เป็นน้ำทางลงไปนะครับ เป็นถ้ำทางลงไปแม่น้ำมูล คือน้ำขึ้นแบบเยอะเลยอ่ะ นี่อันนี้ก็อีกทางหนึ่งนี่
เออปลานั่นนะ ปลาคุณพี่บูล
โอ้ยนี่ไง
นี่เป็น
อุ้ย ตอนนั้นเนี่ย
เออวันนั้นยังไม่เยอะขนาดนี้เลย นี่ตรงนี้เป็นทาง เป็นน้ำแม่น้ำมูลนะครับก็ กับแม่น้ำลำโดม ตรงนี้เป็นน้ำตรงนี้เป็นลำโดมไหลมาบรรจบ แม่น้ำมูลนะครับเขาเรียกว่า ปากโดมก็
ขโมยเงิน
นี่ ก็เป็นวัดปากโดมนะให้อาหารปลาสิบบาท
เอาเงินมาอยู่ค่ะ
กลับมาดูปลาไม่
ลงก็ได้ไหม อาหารปลาสิบบาทไหนล่ะอาหารมันไม่มีอาหาร
ได้ เอาไม่ได้สิหยอดแต่บ่มี มีหมด
อาหารปลาหมดแล้ว
มันหมดแล้วเหรอ
เราไปให้อาหารปลากันนะครับเป็น
สาธุ
ขวดละสิบบาท
ไม่ได้เดินนานนะไม่เห็น
หยอดลงกล่องเลย ให้อาหารปลากัน
ตอนนี้ มาก็บ่เห็น
นี่เดี๋ยวเราให้น้องปลากันนะครับโอ้ปลาเยอะมากเลย ฝุ่นอืม อืม อืมปลาเยอะมากเลย นี่น้องปลาปลาสวายปลาอะไรไม่รู้นี่ ตัวใหญ่มากเลย อืมอืม
แต่ว่ามันไปกับน้ำด้วยก็เลยเยอะ
อืมปลาใหญ่ นี่เป็นจุดบรรจบของแม่น้ำลำโดมนะครับก็ไหลลงแม่น้ำมูลแล้วก็จะไหลต่อไป ลงแม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียมนะครับ นี่ปลาเยอะมาก นี่อันนี้เป็นด้านหลังขององค์พญานาคนะครับเดี๋ยวเราพา ลอดท้องพญานาค
มาหา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ